มาทุกคนมาดูตัวอย่างยายดีกว่านะหรือว่าแม่ค้าเร่นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าสกิลที่เราได้ทำไปเนี่ยครับไอ้ที่ทุกคนได้ดูไปเนี่ยคือมันมาตามนี้เป๊ะๆเลยนะเห็นไหม ความสามารถก็คือสูงสุดเก็บชาร์จได้อย่างละสองชาร์จสูงสุดคือห้าชาร์จ ระยะในการเก็บชาร์จเนี่ยครับเริ่มเกมก็คือแปดเมตรนะจะใช้เวลาในการเก็บชาร์จคือหนึ่งวิและตอนที่เก็บชาร์จอยู่เนี่ยครับจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ความแสบของสกิลนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคนใน intro เนี่ยครับที่เราได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้เหมือนจะมีแค่ชาร์จเดียวใช่ไหมสกิลดูดซับเหมือนจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวแต่อันนี้มีเก็บ stack ให้ด้วยทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวนายเจมส์ซูมให้ดูนะครับสองครั้ง <laughs> แล้ว cooldown เนี่ยครับคือสิบแปดวิโอเค cooldown มันก็ประมาณนึง ก็ถือว่านานนิดหน่อยแต่ มันเก็บได้สองชาร์จผมเลยรู้สึกว่า cooldown เนี่ยมันไม่ได้นานขนาดนั้นเพราะมันมีสองชาร์จเนี่ยแหละและอย่าลืมนะทุกคนว่าตัวของยายเนี่ยครับเก็บชาร์จไปแล้วทำเสียงต่างไปแล้วเสกลากไม้ไปแล้วยายได้ชาร์จนะ นึกภาพออกไหมยายสามารถมีสกิลลากไม้มีสกิลอื่นๆด้วยคือ combo กับกับสกิลอื่นๆต่อได้อะหลังจากที่ดูดซับไปแล้วผมเลยมองว่าสกิลของยายเนี่ยครับเอาจริงๆแล้วอ่ะ เหลือๆเลยนะแล้วเขาจะให้ชาร์จตอนเริ่มเกมประมาณหนึ่งครั้งครึ่งครับ ซึ่ง เอาจริงๆอ่ะผมว่าที่เราเห็นกันที่เราบอกว่าโกงอ่ะเอาจริงๆแค่ชาร์จเดียวก็รู้สึกว่ามันก็เก่งมากแล้วนะมันก็แทบจะโกงแล้วอ่ะอันนี้ให้มาสองชาร์จอ่ะแล้วสองชาร์จตอนไหนรู้ไหมทุกคนสองชาร์จตอนเริ่มเกมแล้วอันนี้ยังเริ่มเกมนะสกิลยังไม่จำเป็นต้องปลดล็อกเลยอ่ะก็ได้สองชาร์จแล้วอ่ะ เนี่ยพอใช้สกิลดูดซับไปใช่ไหมเราก็จะได้เก็บชาร์จมาแล้วเราก็สามารถเอาชาร์จไปใช้ต่อได้เห็นไหม ผมถึงบอกว่าตัวมันโกง และส่วนสกิลดูดซับเนี่ยครับมันก็ตามนั้นนะตามที่เราพูดไปแล้วข้างบนสุดคือสกิลลากไม้นะทุกคนลากไม้ดึงขาก็เสกไปก็จะอยู่บนพื้นสิบสองวิ stun เซอร์สองวิแล้วตรงกลางเนี่ยครับก็คือสกิลเปิดสิ่งกีดขวางแล้วดูดซับสิ่งกีดขวางนะพอใช้ไปเนี่ยครับก็จะเปิดสิ่งกีดขวางอันนั้นเป็นระยะเวลาสิบสี่วิแต่ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่ามันไม่สามารถเปิดได้ทุกสิ่งกีดขวางแล้วอย่างเช่น map นครไม่หลับไหลเนี่ยครับไอ้บ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะทุกคนแต่คิดว่าถ้าหาจริงๆเนี่ยครับอาจจะพอมี bug คล้ายๆกับฮาราบาลูกระโดดข้ามอ่ะอาจจะมีบางจุดที่เปิดได้นะแต่หลักๆคือมันเปิดไม่ได้นะ และส่วนอันสุดท้ายเนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมานะว่าสามารถดูดซับโลหะอย่างพวกเครื่องถอดรหัสที่ยังถอดไม่เสร็จนะทุกคนประตูที่ยังเปิดไม่เสร็จหรือว่าหีบสมบัติที่ยังไม่ถูกเปิดนะ แล้วพวกตู้ล็อกเกอร์เนี่ยครับก็สามารถดูดซับได้เช่นกันนะทุกคน แล้วก็จะทำให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยครับที่เราดูดซับไปเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้เป็นระยะเวลาสิบสองวินั่นเองนะเก้าอี้ก็ดูดซับได้ครับแต่ว่าถ้าผู้รอดชีวิตนั่งอยู่เนี่ยครับจับเซอร์ไปวางเนี่ยเราดูดซับไม่ได้นะและถ้าเราไปดูดซับก่อนที่จะจับเซอร์วางเนี่ยครับเราก็จะไม่สามารถจับวางได้เช่นกันนะทุกคน แล้วเมื่อดูดซับเสร็จเนี่ยครับเราก็จะได้ชาร์จมาแต่ละอย่างนะทุกคนโดยแบ่งเป็นสามประเภทแล้วชาร์จแรกคือชาร์จดูดซับจากสิ่งกีดขวางอันเนี้ย skill นี้ก็จะมีชื่อว่าซื้อขายเศษแร่ครับ cooldown อยู่ที่ห้าวิและระยะเนี่ยครับอยู่ที่สิบห้าเมตรตอนที่เรากดใช้งานเราก็เลือกพื้นที่ที่จะใช้ครับแล้วกดไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะใช้ได้ทันทีนะทุกคนยิ่งเราเลือกพื้นที่ไกลเท่าไหร่เนี่ยครับระยะในการสร้าง damage เนี่ยมันก็จะช้าลงเท่านั้นนะ เนี่ยรอดูทุกคน ร่องรอยหรือรอยแตกเนี่ยครับมันจะค่อยๆวิ่งไปมันไม่ใช่ว่าใช้ไปปุ๊บมันจะระเบิดปั๊บไม่ใช่นะทุกคนแล้วตอนที่เราจ่าย skill นี้ออกไปเนี่ยครับมันจะมีจังหวะที่มันไปถึงหินมันจะระเบิดนะทุกคนถ้าผู้รอดชีวิตเนี่ยครับโดนจังหวะนั้นพอดีเนี่ยจะได้รับ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่าเสี้ยวหนึ่งครับแต่ถ้าไม่โดนจังหวะนั้นแต่เดินไปโดนวงหินเนี่ยครับวงหินมันจะมีระยะเวลาแปดวินะทุกคนถ้าไปโดนเนี่ยครับจะติด debuff ทำสิ่งต่างๆช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตอบสนองช้าลงแล้วก็ถอดรหัสช้าลงแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิแต่เขาไม่ได้เขียนบอกว่าเปิดประตูช้าด้วยนะ ไอตอบสนองสิ่งต่างๆช้าลงเนี่ยครับเหมือนจะพับแผ่นไม้ข้ามแผ่นไม้ข้ามหน้าต่างและอาจจะรวมถึงพวกเอมม่าพังเก้าอี้แต่การช่วยจากเก้าอี้เนี่ยครับผมไปลองดูแล้วนะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ได้ทำให้ดึงเก้าอี้ช้าลงนะแล้วอันนี้ทุกคนเก็บไปเป็น trick ได้นะเวลาที่เราไปดึงผู้รอดชีวิตจากฝั่งไหนเนี่ยครับเราจะไปยืนอยู่ฝั่งนั้นทุกคนเห็นไหมอันนี้ใครที่เล่นตัวช่วยเอาไปใช้ได้นะมันใช้ได้จริงครับเพราะว่าถ้าเราดึงเสร็จเนี่ยเราก็จะได้บล็อก damage ให้เพื่อนได้ไงทุกคนในบางช็อตที่ต้องการจะบล็อกนะอันนี้คือ trick ขั้นสูงนะทุกคนแล้ว skill นี้สามารถใช้ทะลุสิ่งกีดขวางได้นะทุกคนเห็นไหม ทะลุแผ่นไม้ก็ทำได้ครับนี่ ต่อให้สิ่งกีดขวางจะหนาเท่าไหร่นะครับถ้ามันเสกได้มันก็จะทะลุนั่นเองนะทุกคนเห็นไหมสไลเดอร์ก็ทะลุแล้วป้านสองชั้นนี่ก็น่าจะทะลุนะแล้วไปดู skill ถัดไปดีกว่าครับจะมีชื่อว่าทุ่มทุนแลกนั่นเองนะ cooldown ก็ห้าวิครับ skill นี้จะได้มาจากการไปดูดซับพวกเครื่องถอดรหัสหรือว่าเก้าอี้ตู้ล็อกเกอร์หีบสมบัตินั่นแหละที่บอกไปแล้วเมื่อใช้งานเนี่ยครับจะใช้งานเป็นระยะเวลาแปดวิพอกดใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ยครับจะลดเอฟเฟกต์ต่างๆที่มากระทบกับตัวยายนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นคลิกเก็ตตีกระเด็นก็จะกระเด็นสั้นลงหรือไม่ flare gun โคอก็จะ stun สั้นลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงนักเขียนนิยายด้วยนะทุกสิ่งทุกอย่างครับที่มากระทบกับตัวยายไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม้ก็ด้วยเหมือนกัน รวมไปถึงลดราง map นครไม่หลับไหลนะแล้วแค่นั้นไม่หมดครับกัน stun กันสิ่งต่างๆไม่พอนะยังทำให้ตัวของยายเนี่ยครับตีไกลขึ้นอีกสองเมตรนะปกติแล้วเนี่ยครับตัวของยายเนี่ยจะตีอยู่ประมาณสามเมตรกว่าๆ ก็จะเป็นห้าเมตรเลยทุกคนซึ่งโคตรไกลแล้วอันนี้คือตีปกตินะไม่ได้ชาร์จตีแล้วยิ่งถ้าชาร์จตีเนี่ยครับจะไกลถึง ห้าจุดสามเจ็ด เมตรแล้ว ก็วูช้างล่างขาวอ่ะชาร์จตีอยู่ที่ ห้าจุดสี่เก้า เมตรแล้วอันนี้คือตีปกติก็ห้าเมตรแล้วทุกคนแล้วแค่นั้นไม่พอครับก็จะทำให้ตัวของยายเนี่ยครับเคลื่อนที่ไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะก็อย่างที่บอกไปแล้วเหมือนเดิมถามว่าวิ่งไวไหมไวมากนะทุกคนเพราะความเร็วพื้นฐานของยายเนี่ยครับอยู่ที่ สี่จุดหกสี่ ก็คือประมาณกลางๆเนี่ยแหละไม่ได้ช้าเวอร์ แต่มีความเร็วบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกเข้าไปครับก็จะเป็น ห้าจุ จุดหนึ่งศูนย์สี่ นะซึ่งมันไวมากๆทุกคน <laughs> วิ่งทะลุห้านี่คือฮาราบาลูแล้วนะทะลุห้าเนี่ยฮาราบาลูจริงๆเนี่ยทุกคนฮาราบาลูล่าสุดเนี่ยครับโดน nerf มาเหลือ ห้าจุดหนึ่งแปด ใช่ไหมยายวิ่งเนี่ย ห้าจุดหนึ่งศูนย์สี่ อ่ะคือห้า ห้าหนึ่ง เหมือนกันน่ะ แต่ตัวนี้มันตีทีเดียวแล้วมันเช็ดเลือดไงทุกคนแต่ฮาราบาลูแบบเข้าใจได้ไงว่าวิ่งไวเพราะว่าต้องบังคับให้เซอร์ยืนอยู่วงสีที่ตรงนี้ต้องการน่ะแล้วถ้าใครไม่เห็นความต่างเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลยนะ เนี่ย แล้วประเด็นคือทุกคนสกิลเนี่ยครับมัน cooldown ห้าวิใช่ไหม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อสกิลเนี่ยครับ cooldown ห้าวิแต่ใช้งานจริงๆเนี่ยครับคือสิบวิ แสดงว่าถ้าเรามีสองชาร์จเนี่ยครับเราสามารถกดได้เรื่อยๆเลยนะคือสามารถวิ่งต่อเนื่องได้ยี่สิบวิเลยอ่ะ อ่ะนี่ทุกคนดูนะ วิ่งออกไปใช่ไหมใช้สกิลเห็นไหม cooldown สกิลมันแค่ห้าวิครับแต่ระยะเวลาในการใช้งานสกิลมันคือสิบวิฉะนั้นอันนี้ผมเปิด cooldown แล้วนะ เนี่ยเราสามารถใช้ต่อได้ครับถ้าเรามีสองชาร์จก็ใช้ต่อไปแสดงว่าเราจะวิ่ง ห้าจุดหนึ่ง เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิเลยนะถ้ามีสองชาร์จแต่สกิลการดูดซับเครื่องถอดรหัสหรือว่าโลหะอะไรพวกเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราดูดซับไปแล้วเนี่ยครับเราจะดูดซับอันเดิมเนี่ย ต้องรอให้มันหายล็อกก่อนนะทุกคนสมมุติว่าล็อกสิบสองวิใช่ไหม ก็ต้องรอให้มันครบสิบสองวิก่อนครับก็จะดูดซับครั้งใหม่ได้นะ และสกิลถัดไปนะคือการเก็บชาร์จจากพื้นดินครับสกิลนี้จะ cooldown ห้าวินะทุกคนโดยเมื่อเรากดใช้เนี่ยครับมันจะทำการพุ่งเถาวัลย์ไปหาผู้รอดชีวิตนะโดยเถาวัลย์อันนี้ครับเราสามารถควบคุมได้โดยการปุ่มกดปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะทุกคนคล้ายๆกับอะไรดีล่ะโพลันอ่าประมาณนั้น แล้วถ้าโดนผู้รอดชีวิตเนี่ยครับก็จะ stun ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดแปด วินาทีนะขึ้นอยู่กับความยาวของเถาวัลย์ครับแต่ถึงไม่โดนผู้รอดชีวิตจะไปใช้กับสิ่งกีดขวางก็ได้นะเมื่อยายกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับจะพุ่งตัวไปหาสิ่งสิ่งนั้นหรือไม่เนี่ยครับจะกด cancel ก็ได้เหมือนกันนะตามนี้เลยทุกคนแล้วสกิลเนี่ยครับไกลถึงสามสิบห้าเมตรนะไกลกว่า perk หูอีกอะ perk หูอยู่ประมาณสามสิบสองใช่ไหมอันเนี้ยสามสิบห้าถ้าเป็น map ไม่กว้างเนี่ยครับผมว่า teleport เนี่ยไม่จำเป็น <laughs> จริง เป็นแบบไม่กว้างเนี่ยครับผมว่าซ้ายล่างอะ perk ซ้ายล่างนี่คือเอาอยู่เลยอะ map โรงงานอย่างเงี้ยเห็นไหมใช้สองทีก็ประตูอีกฝั่งนึงมาถึงฝั่งนึงแล้วอะแล้วสกิลนี้ก็ถือว่าไวอยู่นะทุกคนแล้วสามารถโค้งได้นะเนี่ยโค้งแบบนี้ก็ได้แล้วเห็นไหมโค้งไปโค้งมาเนี่ยแล้วเราจะตามไปอาจจะเวียนหัวหน่อยแต่ก็ตามได้แล้วหรือไม่ถ้าอยากกดยกเลิกก็กดได้นะทุกคนกดปุ่มตัว R แล้วเห็นไหมหรือกด cancel ก็ได้ครับแล้ววิธีการกดใช้รากไม้เนี่ยครับเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่กดเห็นไหมถึงจะชนสิ่งกีดขวางไปแล้วเนี่ยครับถ้าเรายังไม่กดคลิกเวลาที่มันโดนสิ่งกีดขวางอ่ะมันก็ยังพุ่งต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าจะครบระยะครับเนี่ยแต่ถ้าเรากดคลิกเราก็จะพุ่งไปแบบนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาที่ชนสิ่งกีดขวางเนี่ยครับมันจะขึ้นไอคอน ข้างล่างเดี๋ยวนายเจมส์ใช้ลูกศรชี้ให้ดูนะเห็นไหมเราสามารถกดคลิกเพื่อพุ่งไปได้ครับส่วนสกิลปลดล็อกขั้นแรกเนี่ยครับก็เหมือนเดิมนะจะเพิ่มการดูดซับเนี่ยครับจากระยะแปดเมตรก็จะกลายเป็นสิบสองเมตรแล้ว cooldown เหมือนเดิมยังเก็บชาร์จได้สูงสุดคือสองครั้งเหมือนเดิม เพิ่มมาแค่ระยะครับ ซึ่งอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันแค่จากแปดเป็นสิบสอง อย่าลืมนะทุกคนว่าตัวเนี้ยครับ ยิ่งใช้สกิลได้ไกลเนี่ย ตัวมันยิ่งเก่งนะทุกคน ก็จะใช้ไล่ง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่า แปด เมตรเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าเซอร์รักษาระยะห่างประมาณนึง อย่างพวกนักบินอย่างเงี้ย ถ้ายายใช้สกิลลากไม้อย่างเงี้ย อาจจะพอหลบได้นะ บินเหาะหลบ เพราะว่าลากไม้มันใช้ไปมัน delay นิดนึงนะทุกคน มันไม่ได้ล็อกขาทันทีแล้ว ฉะนั้นถ้าจะใช้สกิลลากไม้เนี่ยครับ การเพิ่มระยะมันมีผลนะ เพราะว่าเราต้องใช้ดักผู้รอดชีวิตทุกคน เนี่ยเห็นไหม พอใช้ไปปุ๊บมันไม่ได้ stun ทันทีแล้ว มันจะมีเวลาแป๊บหนึ่งก่อนเนี่ยช็อตนี้ก็น่าจะชัดเจนนะ ต้องใช้ประมาณนี้ครับ ใช้ดักข้างหน้าเลยอะเห็นไหมนี่ขนาดใช้กลางๆยังไม่โดนนะทุกคน เห็นไหมเนี่ยใช้ตรงกลางก็ไม่โดนครับ แล้วตอนที่ยายสกิลเต็มเนี่ยครับจะลด cooldown จาก สิบแปด วิจะเหลือแค่ สิบหก วิแค่นั้นครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของสกิลเต็มเนี่ยครับคือจะไม่ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนใช้สกิลดูดซับนะทุกคน ก็อย่างที่บอกกันไปครับยายเนี่ยครับตอนใช้สกิลดูดซับตอนเริ่มเกมเนี่ยจะเดินช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วิ แต่พอสกิลเต็มปุ๊บก็จะไม่เดินช้าครับ แต่ระยะเวลาในการดูดซับเนี่ยครับยัง หนึ่ง วิเท่าเดิมนะทุกคน
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
แล้ว stat อื่นๆของยายเนี่ยครับถือว่าไม่แย่เลยนะไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ก็กลางๆแล้วความเร็วในการพังแผ่นไม้ข้ามหน้าต่างอันนี้ถือว่าไวอยู่นะไอ้ข้ามหน้าต่างถือว่าไวนะแค่ หนึ่งจุดแปด อ่ะ หนึ่งจุดแปดสาม อ่ะนี่เท่าบอลบอลเลยนะ ไวกว่าโอเปร่าเยอะแล้วไวกว่าแต่ไม่ได้ไวกว่าโจ๊กหรอกเพราะตัวที่มาแรกๆเนี่ยครับข้ามหน้าต่างไวมากนะพวกลีโอพวกโจ๊กเนี่ย แต่ประมาณเนี้ยผมก็ถือว่าดีแล้วนะระยะการโจมตีก็อยู่ประมาณสามเมตรนะครับ ถือว่าไม่ได้ตีใกล้นะตีไกลระดับหนึ่งอยู่แต่การตีของยายเนี่ยครับมันจะเป็นแนวทิ่มไปเลยนะทิ่มไปฉะนั้นเนี่ยครับอาจจะโดนหลบหลังไม้ได้นะแต่ยายก็มีการแก้โดยการอะไรถ้าเซอร์หลบหลังไม้เนี่ยครับยายก็จะวางลากไม้ดึงขานั่นเองนะแต่ลากไม้ของยายเนี่ยครับมันคืออะไรทุกคนมัน delay ฉะนั้นเนี่ยครับถ้าสมมติว่ายายกำลังวางลากไม้อยู่อะเราอาจจะอาศัยจังหวะนั้นน่ะในการฉีกหนีก็ได้นะเพราะว่าช็อตนั้นเนี่ยครับตอนที่ยายกำลังวางลากไม้เนี่ยยายจะเคลื่อนที่ช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเนี่ยได้แนวทางในการจุกแล้วเนี่ยแต่ต้องบอกเลยนะว่าถึงจะมีแนวทางให้เนี่ยครับยายเขาก็สามารถเปิดได้นะเปิดพื้นที่แต่เนี่ยแหละยายเดินช้าครับจังหวะเปิดเนี่ยจังหวะที่ยายใช้ skill เนี่ยครับผมว่าพอฉีกหนีได้มันยังพอมีมีที่ให้จุกอยู่ใช้คำนี้กันมีเหลี่ยมให้จุกอยู่ แต่ มันมีสองชาร์จเนี่ยแหละเออ skill ของยายมีสองชาร์จแล้วฉะนั้นเนี่ยครับ ไอ้ skill เคลื่อนที่ไวเนี่ยถ้ายายไปดูดซับเครื่องถอดรหัสตอนเริ่มนะผมว่าตอนจะฉีกถ้าเจอ skill นี้ไปนี่ลำบากเลยนะเอาจริงแล้วอย่าลืมนะว่าถึงจะวัดไม้กับยายเนี่ยครับถ้ายายเขาไปดูดซับอ่าเครื่องถอดรหัสมาแล้วใช่ไหมเขาสามารถวัดไม้ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ายายเนี่ยครับหาย stun ไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง ไม้ก็เช่นกันทุกคนอย่างที่บอกหาย stun ไวห้าสิบครับ ถ้าสมมติว่าเขาหาย stun fix rate มาอีกอะ อีกสักขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหก็กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะเขาวัดไม้ได้สบายเลยทุกคนเผลอๆยอมหันหลังให้ stun แผ่นไม้อะจะได้เวลาโดน stun เนี่ยครับจะได้ไปอยู่ฝั่งเดียวกับเซอร์แล้วก็ซัดเซอร์เอาจริง <laughs> ผมว่าอาจจะโดนแบบนั้นก็ได้นะ perk ที่น่าสนใจเนี่ยครับในเจมองว่าเป็น perk ฝั่งซ้ายนะ ซ้ายล่าง เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้า map ไม่ไกลมากเนี่ยครับลากไม้ไอ้ skill ลากไม้อ่ะมันพุ่งได้ไกลสามสิบห้าเมตรเลยนะ พังแผ่นไม้ไวอ่ะพังแผ่นไม้ไวอืม อาจจะเอาเป็น perk แมวหรือว่าหาย stun fix rate ไปเลยไหม <laughs> วัดไม้ไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนถ้าใครจะหลบหลังไม้กับยายเนี่ยครับอย่าลืมว่าอะไร ถ้ายายไม่ใช้ลากไม้อ่ะตรงพื้นยายสามารถมี skill เถาวัลย์พุ่งไปหาได้นะพุ่งเถาวัลย์เข้าแผ่นไม้แล้วก็โค้งอ่ะซึ่งมันแป๊บเดียวนะทุกคนฉะนั้นเนี่ยครับก็มีโอกาสที่จะโดนเหมือนเดิม ถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่พับไม้อย่าลืมนะทุกคนว่าจังหวะที่โดนลากไม้เนี่ยครับเราโดนล็อกขาอยู่นะ ผมไม่ชัวร์นะว่าจังหวะโดนล็อกขาอยู่มันพับไม้ได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้ว ถ้าพับไม้ไม่ได้เนี่ยครับเห็นไหมมันติดแอนิเมชันน่าจะพับไม้ไม่ได้นะ เนี่ยก็จะโดนแบบนี้ครับการไล่เนี่ยระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมทุกคนไอ้เรื่องเฝ้าเก้าอี้ <laughs> ผมบอกเลยว่าโหดไม่แพ้กันทุกคนเผลอๆหนักกว่าแล้วไอ้เรื่องเฝ้าเก้าอี้เนี่ย โอ้โหคือแทบจะโดนเบิ้ลแน่ๆครับคนที่มาช่วยอะและย้ำว่าทุกคนเห็นอยู่เนี่ยครับคือแว่นแตกแค่ขั้นเดียวแค่ขั้นเดียวเท่านั้นนะ ถ้าบ้าจี้เอาแบบแมงมุมสามขั้นน่ะหายเชื้อเลือดไวสามขั้นแว่นแตกอะโอ้บอกเลยว่ายังไงก็เบิ้ลได้เลย <laughs> ยังไงก็เบิ้ลได้แน่ๆทุกคนแล้วผมลองเอาแว่นแตกสามขั้นมานะบวกกับหาย stun fix rate แบบสามขั้นนะครับ เนี่ยเราก็เสกดักหน้าเก้าอี้นะ แต่ที่แน่ๆผมว่าซ้ายเนี่ยน่าสนใจแล้ว perk อื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์กันทีหลังนะ นี่เห็นไหมเนี่ยแล้วเราก็ตี พอเซอร์เข้าไปปุ๊บก็จะโดนดึงขาเราก็ใช้ skill ลากไม้ที่เราเก็บชาร์จมาเนี่ยครับตามมาตีทีหลังนะผมว่าแบบเนี้ยน่าจะเบิ้ลได้ไม่ยากแล้ว แต่ skill เถาวัลย์เนี่ยครับมันมีข้อควรระวังอยู่นะคือมันจะล็อกผู้รอดชีวิตอัตโนมัติทุกคนเห็นไหมอันเนี้ยแบบไม่ต้องคลิกเลยนะมันล็อกให้เองแล้วฉะนั้นถ้าเจอเซอร์มาบล็อกกันเนี่ยครับมารับให้กันเนี่ยผมว่าน่าจะได้นะเนี่ยแล้วก็หาย stun fix rate ทุกคนไหม <laughs> แล้วก็ combo กับไอ้ skill เนี่ยหาย stun โคตรไวทุกคนหาย stun ไวบวกยี่สิบบวกห้าสิบจาก skill ก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละการตีของยายเนี่ยครับ damage มันเป็นเส้นตรงแบบตรงจริงๆนะแค่เบี่ยงหลบนิดเดียวนี่ก็หลบได้แล้วหลบมันก็เลยพอวัดหลังไม้ได้แต่ก็อย่างที่บอกกันไปวัดหลังไม้ก็จะเจอ skill ลากไม้จาก skill ดูดซับนั่นแหละ อ่ะมาอีกรอบนึงนะใช้ skill ลากไม้แล้วไว้ตรงพื้น แล้วก็ตีเห็นไหมเราสามารถกดเร่ง speed ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ตีไกลเราก็จะเบิ้ลได้แล้วทุกคนอันนี้คือแว่นแตกสามขั้นครับ เกือบลืมไปแล้วทุกคนคือยายเนี่ยครับสามารถจ่าย skill ได้แบบนี้นะ จ่าย skill สมมุติว่าเนี่ยจ่าย skill นี้ใช่ไหม skill barrier พอกดเสร็จเนี่ยครับสามารถใช้งาน skill อื่นต่อได้เลยนะเนี่ยแล้วก็กดปุ่ม V แล้วเพื่อเปลี่ยน skill เห็นไหมมันจะมีลูกศรข้างล่างทุกคนเนี่ยเราก็สามารถใช้ skill จ่าย skill รัวๆขอแค่เรามีชาร์จแล้วและอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะคือรากไม้เนี่ยครับมันไม่สามารถพุ่งทะลุหน้าต่างได้นะ แผ่นไม้ที่ถูกพับก็เช่นกันครับจะพุ่งผ่านไม่ได้ทุกคนตามนี้เลยนะ หน้าต่างไม่ได้ครับแต่ต้องอ้อมเนี่ยอ้อมได้อยู่ นี่นะถ้าแผ่นไม้ถูกพับไปแล้วเนี่ยครับเถาวัลย์จะพุ่งไม่ทะลุนะ มันจะติดทุกคน ต้องเป็นแผ่นไม้ที่ยังไม่พับครับ แล้วจังหวะพุ่งตามจังหวะนี้เมื่อกี้มีติดด้วยนะ แสดงว่าน่าจะโดนเซอร์ขัดได้ครับจังหวะพุ่งอยู่มันก็ขัดได้อยู่แล้วแหละตัว stun หรือไม่เซอร์อาจจะยืนขวางครับ มาทุกคนอันนี้คือบอทฟันไลน์นะบอทฟันไลน์ จริงๆอยากเอา perk นี้ไปด้วยนะเอาจริง มา เริ่มเกมก็ดูดซับไปทุกคนเราสามารถกดตัว V ได้นะ กดตัว V เพื่อเปลี่ยนนะเปลี่ยนใช้งานชาร์จ แป๊บๆบอกเลยแป๊บๆ ชาร์จมันก็ไม่ได้ชาร์จนานนะทุกคน อ๋อแล้วกดผิด ซัดไปเลยไม่สนใจ เนี่ยแต่ว่า skill มันจะกดยากตรงนี้แหละทุกคน skill มันจะกดยากมันจะเล็งยากอ่ะมันจะเล็งยากนิดนึงอ่ะ นี่คือข้อเสียนะ skill มันเล็งยาก เพราะมันมีมันมีผลกับสิ่งกีดขวางทั้งพื้นแล้วก็ทั้งกำแพงไง ที่มันเล็งยากอ่ะ เก็บเครื่องไว้ดีกว่าเนี่ยเครื่องนี้มีประโยชน์ไหม อ่าใช่อุ้มโซนอุ้มโซนจริงๆก็ก็น่าสนใจนะที่เราพูดไปรอบก่อนอ่ะ จริงทุกคนอุ้มโซน อุ้มไปโซนเครื่อง แต่ว่าไม่ได้เอา perk ซ้ายมาไงจะอุ้มไปโซนก็จะลำบากนะ ซัดเข้าไปเห็นไหม ถ้ามี blink นะ blink ยัดเลยอะ ย่นระยะหรือไม่ก็กดอันนี้ก็ได้นะ skill เนี่ย เราสามารถกด skill ใช้ skill พร้อมกันได้อยู่แล้วทุกคน ห้องวีนี่ไม่รู้นะว่า ยายจะโหดขนาดไหนอะ แต่คิดว่าโหดแหละเนี่ยเราสามารถวางดักได้นะ วางดักใช่แล้วก็เลขสามเบิ้ลไงโอ้โห ตัว อาร์ นี่ไง นี่ไง แล้วก็ใช้เลขสามดักไว้ นี่ไงเห็นไหม โหห้องวียิ่งโหด โหดจัดโหดจัดโหดจัด เอาแล้วกดผิดเอาโถ เอาปล่อยไป <laughs> กด skill ผิดทุกคนจริงๆต้องกดคลิก กินขาดอะเก้าอี้กินขาดเลยอะ โอ้กดผิดอีกแล้วกดผิดอีกแล้วจะลองเปิดประตูตรงนี้หน่อย มันเปิดแนวยาวไว้จริงๆ คือบอทไม่มาเลยทุกคนเห็นไหม บอทไม่มารู้ว่าดึงไม่ได้ก็คือไม่มาเลย นี่ทุกคนเห็นไหมนี่ขนาดผมจ่าย skill พลาดตั้งหลายรอบถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ยจ่าย skill พลาดหลายรอบมากแต่ ด้วยความมันยายและตึงแล้วสามารถเนี่ยไปโซนเครื่องได้ด้วยแต่ skill ลากไม้ โดยรวมตอนนี้ถือว่า ครบเครื่องนะตัวละครถือว่าครบเครื่องครับ เพียงแค่ว่าจังหวะจ่าย skill เนี่ยครับเวลาที่ไปเซอร์หลบหลังแผ่นไม้อะ เราจะจ่าย skill ยากหน่อยเพราะว่ามันบางทีมันไปล็อก จะเล็งล็อกพื้นอ่ะมันเล็งยากบางทีมันไปโดนสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยแต่ผมว่าถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ยครับน่าจะเล่นได้แหละน่าจะเล็งไม่ยากอันนี้เราเพิ่งเล่นไปไม่กี่เกมเลยทุกคนอย่าลืมนะนายเจมเพิ่งเล่นไปแค่ได้ไม่กี่เกมเท่านั้น อ่ะทุกคนจริงๆผมอยากทำให้มันละเอียดกว่านี้นะแต่ว่าเอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันแล้วก็นี่นะทุกคนระยะการล็อกของลากไม้ครับจะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมทำคลิปนี้เสร็จต้องไปต่อคลิปเกมแข่งเรื่อง rank ไม่ต้องถาม